Peter O'Donnell. นั่งลงด้วยนะครับนั่งลงด้วยนะครับ Sit down please. Sit down please. Sit down please. Can you
Turn around, Peter. Turn around. Come on, quick. Turn around on your legs. On your legs.
โอเคครับทั้งสองคนนี้นะครับมาจากยิมเดียวกันนะครับคือค่ายนะครับ301มวยไทย MMA นะครับใครที่อยากจะไป สัมผัสบรรยากาศการฝึกซ้อมริมทะเลหัวหินนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ วันนี้ยกมากันทั้งค่ายนะครับ301นะครับ และที่สำคัญนะครับตอนนี้ฝากประชาสัมพันธ์นะครับวัชรามวยไทยนะครับ ที่สุขุมวิทซอย1นะครับโดยอาจารย์นิรันดร์บุญมีนะครับผมเปิดสอนมวยไทยครับผม มีคนถามผมว่าทำไมถึง ชื่อ 301 นะครับ เพราะว่าอยู่เขา300ยอดนะครับ
On your legs, Peter.
แล้วก็เป็นยอดที่ 301 นะครับ ครับ เหลืออีก 30 วินาที 30 seconds left.
Stand up, Peter. Stand up. Nice. Punch, punch.
หมดเวลา
You ready? Ready? Fight!
มาถึงก็แลกหมัดกันเลยครับ แต่เหมือนปีเตอร์จะช่วงชกยาวกว่าแล้ว โอ้ มิตรภาพครับมิตรภาพ ตอนนี้ทั้งสนามเงียบครับเพราะว่าไม่รู้จะเชียร์ใคร โอ้ เอาปีเตอร์ลงได้นะครับเลียม
No, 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 no.
รอดิงกับอิเซ่เต็มตัวเลยนะครับ
แล้วไม่เขาเสียเปรียบอยู่ยังแยกไม่ได้ ต้องให้อยู่เลย
ขออภัยนะครับก้าวไม้ตายกับ นาลายนะครับเตรียมตัวนะครับ ก้าวไม้ตายกับนาลายนะครับ ก้าวไม้ตาย
Work the submission, Liam.
ครับแต่ตอนนี้โชว์ไปแล้วหนึ่งท่าคือ
Liam, work the submission.
ชนะด้วยไทเกอร์มาสองครั้งแล้วนะครับ
รู้แล้วรู้แล้วเขาเสียเปรียบอยู่แยกไม่ได้
Work, Peter.
เรียมยังคงทนได้อยู่นะครับ ปีเตอร์พยายามแก้เมาส์
Get him back down, Peter. Good job, Liam.
Don't stop work, Peter. Come on, come on, work, work.
Good job, guys. There you go. There you go.
1 minute left.
Work the submission, Liam.
Back in. Turn back in. Hands on the hips. Hands on the hips. Close away. Hands on the hips. Hands on the hips inside. Push up. Trim.
Peter, turn it around, Peter. One side. That's it. Stand up, stand up.
เดี๋ยวมีเลือดแล้วครับผมว่าเห็นเลือดแล้ว อัพ หนีเอา
Stand up, Peter, stand up, stand up.
แต่ยังไม่หลุดครับ โอเคครับผมตอนนี้เรารู้ผลแพ้ชนะแล้วนะครับหลังจากที่กันมันอีกมานานคู่นี้สูสีมากปรบมือนักกีฬาเลยครับ แล้วก็ลิงเกอร์สองท่านแล้วเอาลงขังมาเลย
ไม่เต็มตัวนะ
แชมเปี้ยนครับที่แบงค์